รู้จักวัดแก้วสิกขาคีรีสวาระ จุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญ ควบคุมทางขึ้นลงเขาพระวิหารได้ทั้งหมด สวัสดีครับ ผมดูใน YouTube และข้อเขียนในเน็ต เห็นว่ามีข้อมูลน้อย ก็อยากจะมาเล่าเพิ่มเติมให้ฟังในวันนี้ ผมขึ้นไปที่วัดแก้วสิกขาคีรีสวาระเมื่อเกือบ 20 ปีมาแล้ว ขึ้นทางฝั่งเขมรนะครับ ไม่ได้ขึ้นทางฝั่งไทย เอารูปถนนมาให้ดูเล็กน้อย สมัยนั้นการขึ้นลงลำบากมาก รถที่ขึ้นได้จะต้องเป็นรถกระบะ ขับเคลื่อนสี่ล้อเท่านั้น รถเก๋งหมดสิทธิ์ ก่อนขึ้นต้องประสานงานว่า ไม่มีรถที่กำลังลงมา คือรถลงก็ลงมาฝ่ายเดียว เมื่อลงมาแล้วถึงจะขึ้นไปได้ เพราะทางขึ้นลงไม่มีที่หลีกหรือสวนกันเพราะทางแคบมาก ทางลาดชัน ด้านล่างเป็นเหว เมื่อขึ้นไปถึงจะเห็นวัดแก้วก่อน ชื่อเดิมก่อนจะมาเป็นชื่อ วัดแก้วสิกขาคีรีสวาระ คือวัดแก้วคีรีสวาระ ไม่มีคำว่าสิกขาเหมือนในปัจจุบัน คำว่าสวาระถ้าเป็นคำสันสกฤตจะเป็นสวาระแต่เนื่องจากไม่ใช้สอศาลา ก็เลยเขียนแบบบาลี คำว่าสิกขา ถ้าเป็นสันสกฤตต้องเขียนว่าศึกษาครับ ที่ตรงนี้ถือเป็นที่ทับซ้อน เพราะเขมรยึดแผนที่อัตราส่วน 1:200,000 เป็นแผนที่ที่ฝรั่งเศสทำขึ้นแต่เพียงฝ่ายเดียว ส่วนไทยถือตามแผนที่ 1:50,000 ที่ไทยกับฝรั่งเศสทำขึ้นร่วมกัน ดังนี้ที่ตรงนี้ต้องคุยกัน แต่เพราะตกลงกันไม่ได้ก็เลยถือว่าเป็นที่ทับซ้อน แต่เขมรสร้างวัดขึ้นมาก่อน เมื่อเดินทางขึ้นมาจะพบกับวัดนี้ แล้วถึงเลยขึ้นต่อไปยังพื้นที่ตัวปราสาท ในปีพุทธศักราช 2505 ศาลโลกตัดสินให้ตัวปราสาทเป็นของกัมพูชา แต่ไม่ได้พูดถึงดินแดนและอาณาเขต จึงกลายเป็นข้อพิพาทที่ยังไม่สิ้นสุด เขมรสร้างวัดแก้วสิกขาคีรีสวารักษ์ขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2541 แม้จะถูกทักท้วง เขมรก็ไม่ได้รื้อออกแต่อย่างใด ช่วงปี 2551 ถึง 2554 เกิดความตึงเครียดอย่างหนัก จากการขึ้นทะเบียนมรดกโลกของปราสาท ฝ่ายไทยไม่ยอมรับแนวเขตของกัมพูชา และมีการปะทะด้วยอาวุธ วันที่ 15 กรกฎาคม 2551 หลังการขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารเป็นมรดกโลกโดยยูเนสโกเพียง 7 วัน วัดแก้วสิกขาคีรีสวาระกลายเป็นจุดที่เกิดความขัดแย้ง และโต้เถียงระหว่างกัมพูชาและไทยอย่างหนัก ทั้งจากการรุกล้ำของทหารทั้งสองฝ่าย จนกระทั่งการอ้างกรรมสิทธิ์เหนือพื้นที่ดังกล่าว จนต้องให้ศาลโลกตีความเพิ่มเติมในปี 2556 ข้อที่ 1 กัมพูชาได้ยื่นต่อศาลโลก ให้ตีความคำพิพากษาของศาลโลกเมื่อปี 2505 ใหม่ โดยกัมพูชาได้เน้นย้ำในประเด็นว่ากัมพูชาควรจะมีสิทธิ์ต่อเขตแดนโดยรอบเขาพระวิหารตามแผนที่ในภาคผนวก1แผนที่ 1:200,000 นั่นหมายความว่ากัมพูชาต้องการมีอำนาจอธิปไตยเหนือพื้นที่ทับซ้อน 4.6 ตารางกิโลเมตรทั้งหมด จากรูปที่นำมาแสดงจะเห็นว่าถ้ากัมพูชาชนะคดีนี้ ไทยจะเสียพื้นที่ภูมะเขือ และห้วยตามารีทั้งหมด ดูตรงเส้นเขตแดนแบบกัมพูชา แต่ศาลมิได้รับคำร้องของกัมพูชาในข้อหนึ่งคำร้องดังกล่าวจึงตกไปจึงกลายเป็นพื้นที่ทับซ้อนเหมือนเดิม หากฝ่ายใดได้ครอบครองวัดแก้วสิกขาคีรีสวารักษ์จะสามารถควบคุมเส้นทางขึ้นลงเขาพระวิหารได้ทั้งหมด ซึ่งถือเป็นข้อได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์อย่างยิ่ง วัดนี้อยู่ที่ตำแหน่งเหนือหน้าผามองลงสู่ที่ราบกัมพูชาได้ชัดเจน ใครควบคุมได้ย่อมได้เปรียบทางทหาร ทั้งไทยและกัมพูชาได้เคยส่งทหารไปประจำการที่วัดแก้วสิกขาคีรีสวารักษ์เมื่อปี 2551 ดังในภาพนี้มีทั้งทหารฝ่ายไทยและกัมพูชา กระทรวงการต่างประเทศและความร่วมมือระหว่างประเทศกัมพูชา ลงวันที่ 28 มกราคม 2554 ปฏิเสธความต้องการของนายอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะ นายกรัฐมนตรีในวันพฤหัสบดีที่ให้กัมพูชาปลดธงชาติ ออกจากวัดแก้วสิกขาคีรีสวารักษ์ใกล้กับปราสาทพระวิหาร แต่กัมพูชาอ้างว่าเรื่องดังกล่าวไม่อาจยอมรับได้ และกัมพูชาขอปฏิเสธต่อข้อเรียกร้องที่แสดงถึงการดูถูกเกียรติเช่นนี้ ทหารไทยต้องถอนตัวออกมาจากที่ตั้งวัดแก้วสิกขาคีรีสวารักษ์เมื่อพุทธศักราช 2554 ส่วนที่ภูมะเขือ เขมรได้ตั้งฐานทัพ และสร้างกระเช้าเพื่อลำเลียงอาหารและสรรพาวุธขึ้นมา ที่เนินภูมะเขือเป็นที่สูง สามารถมองเห็นพื้นที่โดยรอบได้ ในการปะทะกันเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม 2568 และดำเนินการต่อเนื่องมาจนถึงวันที่ 25 กรกฎาคม 2568 ไทยเราสามารถยึดเนินที่ภูมะเขือ และทำลายกระเช้าที่ส่งของขึ้นลง พร้อมทั้งยึดวัดแก้วสิกขาคีรีสวาระกลับคืนมาได้ กองทัพบกแถลงการว่าไม่มีเป้าหมายที่จะยึดปราสาทพระวิหาร อันนั้นให้ว่ากันไปตามเอกสาร หลักฐานและคำตัดสินของศาลโลกที่เคยตัดสินไปแล้ว วันนี้เล่าให้ฟังเพียงเท่านี้ จะเล่าเรื่องใหม่ให้ฟังอีกในโอกาสต่อไป วันนี้ สวัสดีครับ